สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ผิด ซึ่งราคาเนี่ยมันจะต่างกันมากเลย อันนี้ตั้งห้าสิบอันนี้แค่สามสี่บาทห้าบาทประมาณ กาแฟเนี่ยนะเราดูง่ายๆก็คือเป็นเป็นถ้าเป็นเนสกาแฟสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมที่นี่แยกมาเนี่ยจะได้ราคา ถ้าสมมติลูกค้าไปไปขายเนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ยเขาก็จะให้ราคาที่ถูกกว่านะคะลูกค้าเข้าใจผิดเยอะมากเรื่องกาแฟนี่นะคะ กาแฟเนี่ยลูกค้าจะจะใส่มาผิด ซึ่งราคาเนี่ยมันจะต่างกันมากเลย อันนี้ตั้งห้าสิบอันนี้แค่สามสี่บาทห้าบาทประมาณ กาแฟเนี่ยนะเราดูง่ายๆก็คือเป็นเป็นถ้าเป็นเนสกาแฟสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมที่นี่แยกมาเนี่ยจะได้ราคา ถ้าสมมติลูกค้าไปไปขายเนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ยเขาก็จะให้ราคาที่ถูกกว่านะคะ อยากจะให้แยกมามันจะได้ราคานะคะ อันนี้นะคะสังเกตดีๆ มันเบา ถ้ามีแม่เหล็กแม่เหล็กจะดูดตรงนี้นะคะ ดูง่ายๆก็คือสีขาวกับสีใส อันนี้แพง อันนี้ถูก โอเคนะคะนี่ราคาเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องกาแฟกระป๋องสปอนเซอร์หรือช้างเบียร์อะไรต่างๆ หรือที่เป็นอลูมิเนียมน่ะคือราคาเดียวกันที่มันแพงกว่า ส่วนอันเนี้ย เนี่ยที่มันแม่เหล็กดูดติดอ่ะ แยกมาเลย นี่แหละ อันนี้ค่ะลูกค้าเขาไม่รู้ไงคนมาแล้วเสียดายอ่ะอยากให้ลูกค้าได้ตังค์เยอะๆกลับไปนะคะ ได้ตั้งสองโลเนี่ยเป็นร้อยเลยนะคะ ราคาต่างกันอ่ะขวดก็ต้องแยกนะคะ แยกเป็นประเภทถึงจะได้ราคานะคะ ถ้ารวมมามันก็จะได้ราคาถูกนะคะ แต่ว่าถ้าเราแยกสีมา อันนี้สีเขียวก็จะได้ราคาถูกอีกนะคะ โซดาก็จะได้อีกราคาหนึ่งแล้วก็อันนี้คือขวดใส ขวดใสที่มันไม่เป็นไม่เป็นสีค่ะ ก็จะแยกมาอีกราคาหนึ่งแล้วก็อันนี้ขวดแดงค่ะ ขวดแดงก็คือสีชานี่เองนะคะ นี่เราก็จะแยกมาแบบนี้นะคะ เป็นประเภทประเภทอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ราคาที่แพงกว่าเพิ่มมูลค่านะคะ อาจจะเสียเวลาคัดแยกนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็จะได้เป็นเงินถึงราคาจะถูกต่อกิโลนะคะ แต่ว่าน้ำหนักดีมากเลยค่ะ แล้วก็คุ้มกับการแยกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันก่อนนะคะ แอมเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการแยกคัดแยกขวดนะคะ แล้วก็มีคนสนใจในเรื่องการคัดแยก แล้วก็มีถามกันเยอะแยะยังไงแอมก็ขอบคุณที่ติดตามแอมแล้วก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องรีไซเคิลนะคะคนสงสัยว่าทำไมไม่รวมกันนะคะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยโซดาเป็นขาวใสเหมือนกันอันนี้ก็ใสเหมือนกันทำไมไม่เอามารวมกันนะคะ จริงๆอ่ะเขาก็รวมกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าแยกมาเนี่ยราคามันจะแพงกว่า แล้วก็สาเหตุที่ต้องแยกกันนะคะ เพราะว่าโซดาเนี่ยเขาอ่ะไปล้างแล้วก็ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อแล้วก็เอามารีไซเคิลใหม่ให้เราได้ใช้กันนะคะ แต่ว่าสลากต้องอยู่ครบนะคะ ส่วน สีใสๆแบบนี้นะคะเขาจะเอาไปบดก่อน แล้วก็ทำการคัดแยกอันนี้ตอนมาขายเราไม่ต้องไม่ต้องแกะฝาออกนะคะ แล้วเขาก็จะเอาไปบดแล้วก็ฆ่าเชื้อแล้วก็นำมาให้พวกเราได้ใช้กันเหมือนเดิมค่ะ แยกมาจะดีกว่าได้ราคาดีกว่านะคะ ฝาของเขานะคะ คือเราแกะมาเราได้เราขายได้นะ อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้คือแยกออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้ขายได้ด้วยนะ
สีขาว
เอออย่าทิ้งนะคะ แล้วก็เราแกะมาอันนี้ราคาสี่บาทใช่ไหม
หนักเหมือนกันนะเนี่ย ใช่โอ้โหหนักเหมือนกันเนี่ย
แล้วก็ไอเฉพาะตัวนี้นะคะ
ฮะ
อันนี้ก็จะเขาแกะมา ถ่ายใกล้ๆ เออ แยกมานะคะ เป็นหนึ่งอย่างนี่นะคะ แยกออกมา อันนี้คือห้าสิบบาท
นี่ของเบียร์
แยกออกมาอย่าทิ้งนะคะ สี่บาท แล้วถ้าไม่แกะก็คือเท่าไหร่ สิบห้าป่ะ
สิบห้าไม่แกะ
เออ ถ้าไม่แกะแบบนี้คือได้สิบห้าบาทนะคะ ไม่แกะแล้ว อันนี้คือยังไม่แกะ ส่วนนี้คือกระป๋องอาหารนี่ก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ อันนี้อีกราคาหนึ่ง ดูดิ แต่ละอย่างให้แยกประเภทมันนะจ๊ะ
สี่สิบบวกไม่สะดวกแกะ